เงินน้องพันหนึ่ง
โอ้ยเงินน้องเฟิร์นพันหนึ่งป้าเสี่ยสาธิตตัวเนี่ยคือคักแต่ว่า
แจ๋ว
เดี๋ยว มีคนถามอยู่ว่า ฉันจะไปเสริมดั้งเมื่อไหร่ เธอคิดว่าฉันถ้าเสริมดั้งฉันจะสวย ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ ดีมื้อนี้ลิ้นไห่สร้างเพิ่นมาติดแอร์ค่ะ ห้องเนี่ยค่ะ ห้องข้างล่างนี่ ยุดากับแฟนอาจารย์วุฒิเคยมานอนห้องนี้แล้วค่ะ ลิ้นว่าสิให้เพิ่นมาติดแอร์เนี่ยค่ะ เพื่อว่า ญาติพี่น้อง ทีมงานเนาะค่ะนะฮ้อนๆก็ได้มา มานั่งมานอนห้องนี้ เป็นห้องอยู่ข้างล่างอะค่ะแต่กี้ลิ้นเปิดเป็นครัวโล่งไว้อะค่ะ แต่ที่นี่ลิ้นก็เลยว่าสิติดแอร์ หกหลายค่ะลิ้นทำความสะอาดบ่ไหวลิ้นเฮ็ดงานหลายอย่างลิ้นว่าสิจ้างแม่บ้านอยู่ ก็เสียดายเงิน <laughs> นี่ค่ะก็อาจสิเอาคอมพิวเตอร์เอาอหย่างลงมาไว้อันนี้นะคะไว้ตัดต่อคลิปอะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นหลังบ้าน
เป็นน้องเลยก็ออกมาหน่อยหนึ่ง
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ก็เนี่ยค่ะลิ้นจำไม่ได้
หมื่นสองพัน บี ที ยู ครับ
เท่าไหร่นะคะ
หมื่นหกห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์
อืม บอพร้อมเสียง ชีวิตพอดีมันมั้ย เออ
นี่ค่ะสร้าง
โอเค
บัดนี้โตคอยเนี่ยเอาไว้ข้างข้างข้างบนบ่คะหรือว่าติดข้างล่าง
อ่าที่แรกว่าจะเอาไว้ข้างถึงครับเพื่อนยามันจัน
มันสั่นบ่
มันมี หอยเหล่าหน่อยหนึ่ง
อ๋อจ้ะ
ก็เลยว่าต่างต่างนี้ครับ
อ๋อตั้งนี้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ
บ่ต้องพัด
เพื่อไปให้ทีมงานมานั่งค่ะแล้วลิ้นก็ที่ออกไปกินข้าวกันเด้อค่ะนะคะลิ้นก็จะไปกินข้าวกับเสี่ยปุ๊ออกไปหากินข้าวโอ้ยลืมใส่ตุ้มหู ตายแล้ว ความสวยบ่ perfect เลยบาดเนี่ยลืมใส่ตุ้มหูหนาเฮใหญ่อยู่ถ้าสมมติว่าใส่ตุ้มหูมันก็จะแบบว่าพรางให้หน้ามันเล็กลงนะคะ <laughs> หน้ากระบาลได้ปะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอ่อสิ้นปีนี้สิไปฉีดโบท็อกซ์อยู่ค่ะ มีร้านไหนในอำเภออุบลเอ้ยจังหวัดอุบลไหมคะที่จะมีส่วนลดให้รจริน <laughs> จะไปฉีดโบท็อกซ์จะร้อยไหมอยู่ค่ะ มันก็ ลิ้นเทได้ซ้ำนี่แหละค่ะถ้าว่าสิไปเสริมดั้งนะคิดซื่อๆว่าเสริมดอกมีคนถามอยู่ว่า ฉันจะไปเสริมดั้งเมื่อไหร่ เธอคิดว่าฉันถ้าเสริมดั้งฉันจะสวยไหม
จะฉีดผิวขาวไป
ฉีดผิวขาวจะไปฉีดทำไมผิวสีเนี้ยสวยถ้าเผื่อเธอทิ้งฉันฉันได้ไปหาผัวฝรั่งเลย เด้อค่ะลิ้นว่ามีการที่ซิมาเฮ็ดสีผิวขาวเด้อค่ะ ชายไทยเนี่ยชอบแต่ผิวผู้สาวผิวขาวๆผิวสองสีนี่ก็สิบอกให้เด้ออินเตอร์เด้อ เสี่ยปุ๊นี่บ่อยากให้ลิ้นไปเที่ยวอ่อน ทะเลเด้อค่ะ ย่านผู้บ่าวฝรั่งมัก <laughs> แต่ว่าที่จริงลิ้นก็ว่าผู้บ่าวฝรั่งอยู่เด้
เรื่องกินนก
ขี้นกบ่ขี้นกกะซ้ำว่าจะเป็นฝรั่งมากแล้วละ เป็นสตอจาก เอฟ ซี จากภาคใต้เด้อค่ะเด้อพี่รัฐเพิ่นส่งมาให้ลิ้นจะแบ่งไว้กินจากอันนึงค่ะแล้วก็สิเอาไปให้อันทีมงานกับทางไอ้จอนนี่แล้วค่ะเนาะไอ้จอนนี่แล้วก็ทีมงานซุ้มพวกน้องแทน
ครับโอ้ยของฝากจากจังหวัดสงขลามาถึงอุบลเรียบร้อยนะครับ
เพิ่นเอาอันนี้
ต้องขอบคุณคุณพี่พี่ผู้หญิงเนี่ยเนาะเห็นอ่าเห็นทักมาในเฟซ
ค่ะ พี่รัฐนะคะ ค่ะ
อ่าจอห์นนี่อยู่นะฮะต้องกราบขอบคุณหลายๆนะครับพัสตอนี่นะครับ จะเอาสู่น้องนุง
ค่ะ
อ่าทีมงานทานทุกคนนะครับพี่นะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้ำใจที่มีให้กับพวกผมนะครับ ส่งตรงมาจากจังหวัดสงขลามาถึงอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อืมจ้ะ
ต้องขอบคุณแม่ลินนะครับ ที่เป็นธุระจัดการให้นะครับ สุดยอดหลาย เดี๋ยวสิให้แม่ลินเพิ่นเฮ็ดสู่กินอยู่สตอผัดกุ้งนะฮะเดี๋ยวให้คุณปุ๊เพิ่นเฮ็ดให้สู่กินนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเดี๋ยวฝากแม่ลินเอาไว้ข้างหลังเลยเด้อ
โอเคค่ะโอเคค่ะ จ้ะจ้ะ
ครับ
ค่ะที่เอามาให้แม่ไอ้จอนนี่เลือกก่อนค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ของฝากมาจากใต้ค่ะ
จ้ะมาจากสงขลาพี่รัฐจ้ะ
จ้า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 ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
แต่ก็สิเอาไปให้ทีมงานอยู่ข้างหลัง
อืมอืมเอาไปซะอ่ะแม่ก็จะเอาไว้กินกับพวกเล็กหน่อยอยู่นี่
จ้ะจ้ะ จ้ะ
อืมอืม
ค่ะอาสาธิตรับสตอให้หน่อย เอฟ ซี
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเอาสตอมาฝากค่ะสาธิตรับแล้วนะคะ
สตรอเบอรี่
เอาไว้กินกับน้ำพอกน้ำพริกกินกับตำมะฮุงผัดสตอกุ้งสดเคยกินอยู่บ่แซ่บ
ผมผมผมบ่มักอะ
เอาเจ้าลองชิมเจ้าเจ้ามากินข้าวเหนียวเนาะเจ้าไม่ได้มากินข้าวเจ้า
ครับ
เดี๋ยวให้เจมให้อ้วนแล้วอันผัดอันนี้ให้กินแซ่บเด้
ผมบ่มักผม
<laughs> นี่แหละค่ะทีมงานยังมาแรงฝนตกค่ะฝนตกอีกแล้ว
กำลังจวด
ฮะ
กำลังจวด
กำลังนั่งจวดกันอีกเอ้
ครับ
ยม่วนกันคักนะเอาเอาไปไว้เอาไว้ใส่ละอะเจมเอาไว้เนี่ยเอาไว้ในครัวไว้เดี๋ยวเฮ็ด
กินกับตำบักหุ่ง
ฮะ
ตำบักหุ่ง
กินกับตำบักหุ่งน้ำพริกก็ได้ผัดกับกุ้งก็ได้แซ่บเด้ผัดกับกุ้งนี่แหละค่ะยังมาแรงเพิ่นพากันจวดแล้วเพนเทแล้วตีน้องเฟิร์น
แนว
สวยปะ
ว่าถ้าถ้าไปกินข้าวอยู่โลตัส
อ๋อเจ้าพาน้องเขาไปกินข้าวอยู่โลตัสเตีย
ครับ
อู้คือ take care ดีแท้ไปกับไผแน่ล่ะ
ไปกับแขกครับผม
เออ บ่มีคนอยากไปนำตีในค่ายในฟาร์มบ่แม่นอยากไปนำเบิดซุคนบ่ดูแล
ไป
take care กันเนาะค่ะเนาะน้องเขามาอยู่นำเขาบ่ทันได้รู้จักอำเภอพิบูลมีอิหยังแหน่ก็แนะนำกันไปสาธิตพาน้องเขาไปกินข้าวแล้วจั่งใดก็ต่อก็เมื่อกี้เนี่ย
เออเออเงินเงินน้องพันหนึ่ง
โอ้ยเงินน้องเฟิร์นพันหนึ่งป้าเสียสาธิตตัวเนี่ยคือคักแต่ว่า
แจ๋ว
แจ๋วเนาะเอาให้เพิ่นจวดกันค่ะให้เพิ่นจวดกันอาจารย์วุฒิฝากเพลงอีกบ่คะ
ได้เป็นของตัวเอง
ฝากเพลงครับ
ฝากเพลงฝากเพลงค่ะ
กันบ่อยู่ครับพี่น้องก็
จ้า
รับชมอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
จ้า
เรื่อยๆ
น่าที่มีจากยี่สิบห้าชั่วโมงอะ โอเคค่ะ อืม เป็นไงมั่งแอร์เย็นเจี๊ยบไหมนี่ไงคะติดแอร์เรียบร้อยแล้ว ต้องใส่ผ้าม่านด้วยเนาะนี่
เสียเข้ามาเนี่ย
ต้องใส่ผ้าม่านตรงนี้ค่ะ นี่ ใส่ผ้าม่าน
เหม็นกลิ่นบุหรี่
หนู
อะไรนะแก้มหอมพูดใหม่ทีลูก
เหม็นกลิ่นบุหรี่
เป็นกินบุหรี่ป่ะป๊า <laughs> นี่แหละค่ะลิ้นติดแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะอินเวอร์เตอร์ แล้วก็เราจะอะไรมั่งเนี่ย
ไปซื้อคอมมาตัดต่อคลิป
จะไปซื้อคอมมาตัดต่อคลิป
ครับ
อืม
เอาไว้เล่นมากกว่านะ
จะไม่ได้เกมจะไม่ได้เกม
เธอจะเอาไปทำอะไรนะอภิญญา
เล่นเกม
ซื้อคอมมาครับมาตัดต่อ คลิปนะครับเนาะ
เหม็นบุหรี่
เผื่อมีคลิปเอ่อ ใครมาแบบ ที่เขา ทำวง เอ็ม วี อะไรประมาณนี้ครับ จ้างเขามาตัดนะครับเนาะ
อืม
หรือว่ามีโฆษณานะครับเนาะเขามา อาจจะจ้างเขามาตัดให้ครับให้มันแบบดู
อืม
มืออาชีพขึ้นนิดนึงนะครับเนาะเพื่อสมกับเขาสิจ้าง เขาลงโฆษณานะครับเออเจดินมันก็ได้ยังก็
อืม เดี๋ยวโฆษณาแล้วเด้ตำบักหุ่งไอ้น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้ายังไม่บอกนะว่าน้ำปลาร้าอะไรนะครับนี่ครับส่งให้รีวิวครับเจบิน
<laughs> ส่งมาให้ลิ้นรีวิวค่ะเพิ่นให้ลิ้นกินส้มตำทุกมื้อหลาย
นะครับ
เดี๋ยวสิซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิ ให้เบิ่ง
ช่องผมก็ว่าจะรับโฆษณาเหมือนกันนะครับเพื่อให้ทีมงาน ว่าได้ใส่ครับน้ำกันนะครับเนาะให้ทีมงานไทยเด่น
แม่นแม่น
จะเป็นคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนะครับเนาะว่าได้ใส่
แม่นได้แบ่ง
น้ำกันครับ แบ่งกันใส่ครับ
แบ่งให้น้องๆเขานำ
โดนเพิ่นเขามาจ้างเท่านึงครับเอา สักหน่อยนึงนะครับเนาะ
<laughs> ก็มื้ออื่นอาจสิเข้าไปซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้อะค่ะ มาไว้นี่ล่ะ เย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกลางวันป๊าป๊าก็มาแอบนอนที่ห้องนี้ลูก
เย็นเย็บมันไปติดผ้าม่าน เก็บกวาด เราจะเอาอะไร เอาอะไรมาติดทำให้มันดูดี
วอลเปเปอร์บอกหรือยังหรือว่าเป็นรูปเป็นโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยบอก
มันมีอยู่ครับที่ติดฝาหนังที่เธอซื้อมาแต่ก่อนนู่น
ฉัน
ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ
ติดอะไรอ่ะ
นี่ฝาทั่วไป
เป็นรูป หมารูปอะไรที่เธอซื้อมาภาพสามมิติ
อ๋อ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 ที่ฉันอ่ะ อ๋อฉันเอาไว้อันนั้นน่ะเอารูปแต่งงานฉันก็ได้นะ
แล้วก็ แล้วก็เอา โล่เงินนะครับมาติด
อ๋อโล YouTube เนาะ
ต้อนรับ
เอฟ ซี
เอ่อ เอฟซีต้อนรับทีมงานต้อนรับผู้จะมาติดต่อจากรถแห่หรือ
ทีมงาน
มาติดต่อลงโฆษณานะครับห้องรับรองเรานะครับมาตรฐานครับกว้างขวางกูอ่างโถทาง
อืม ต้องจ้างคนมาเก็บเฮียนกันแบบนี้ฉัน
ครับ ทำความสะอาดดีๆ
เฮ็ดบ่ไหวเด้อค่ะลิ้นลิ้นอันนั้นบ่ไหวเด้อค่ะลิ้นเมื่อย
น่าจะติด ติดไฟเพิ่มไหมมันจะว่างไหม
ใช่ใช่คอมกับอภัยอาจารย์โจ้กับน้องแทนบ่
โจ้มันจะไปหาดูให้
อาจารย์โจ้กับน้องแทนนะคะสิไปอันเบิ่งซอยเพราะว่าลิ้นนี่ก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เท่าใดดอกค่ะ
เป็นหน้าเราว่าง
อืมอะไรนะ
ๆเดี๋ยวมาจะว่างมาไหนค่อยไปกัน
อ๋อ ลิ้นนี่อยากเฝ้าไปเด้เพราะว่าอย่างสิไปหาช้อปปิ้งนะมานะ <laughs> สิเขาอุบลไปหาช้อปปิ้งน้ำค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่ลูกแก้มหอมไหนโผล่หน้าขึ้นมาสิลูกแม่ป้านั่งด้วยลูก
บุหรี่ไม่เหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกมา นั่งด้วยแล้วป้านั่งด้วยแล้ว
นะครับผมด้วย
อย่าแก้มหอมลุกขึ้นดีๆลูกเดี๋ยวมันคอมเมนต์ไม่ได้ลูกเพราะว่าหนูจะตัวเล็กมากถ้าหนูนั่งลงอ่ะลูก เอาขี้โผล่หน่อยลูกเอาขี้โผล่หน่อยลูก นี่นะคะ เดี๋ยวสิพากลับมานั่งเล่นกันอยู่นี่แหละค่ะต่อไปถ้าได้อันคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มา อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากคลิปให้แม่หน่อยสิคะลูก
ฝากช่องเลย
ฝากติดตาม ช่อง อะไรลูก
เมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์
<laughs> ฝากติดตามช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์แล้วก็ช่องรถแห่สายจวดของเสี่ยปุ๊น้ำเด้อจ้า
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแก้มหอมสวัสดีสวยๆให้แม่หน่อยลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย